สวัสดีครับน้าบอย Channel นะครับ วันนี้ น้าบอย พามา <coughs> ยืดดูไอ้ที่น้าบอยเก็บเห็ดโคนวันนั้นนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะออกอีกหรือเปล่า ผ่านมา โอ้ยผ่านมา หลายวันแล้วครับ ประมาณ เกือบอาทิตย์แล้วมั้งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเค นี่นะครับ มาแล้ว โน่น มันขึ้นอยู่นะครับ แต่ บานแล้ว นี่ครับ นี่ โน่นดีนะครับ โน่นดีนะครับ นี่ นี่นี่ อันนี้อีก นี่ นี่อีกนะครับ อันนี้เพิ่งออกนะครับ อันนี้เพิ่งออก โอ้ยฝนเพิ่งตกเมื่อ วานซืนนะครับ น่าจะออกอีกเยอะ โอเคเดี๋ยวบอยเก็บก่อน นี่ครับ นี่ สวยเลยอุ้ยยาว แจ่มเลย เยอะกว่านี้ก็คงดี เอ้ย อันนี้ก็เพิ่งจะออกแล้วครับ เอ้ยหรือว่าออกแล้ว ขาด มาเปาะกันตรงนี้กันนะครับ ยาวดีจัง โอ้ยยาว นี่นะครับ โอ้โห แค่นี้ก็พอแกงแล้วครับ นู่นอีก เก็บก่อน นี่ครับ วันนี้ได้แค่นี้เองนะครับ แต่พอได้แกงหนึ่งมื้อแล้วครับ วันก่อนได้อยู่ เอานึ่งมาได้สามถุงครับ แช่ตู้ฟรีซไว้ก่อน หิวเมื่อไหร่ค่อยเอามากิน เยอะเกิน วันนี้จะเอาแกง โอ้ แจ่มเลย <laughs> ก็พอได้อยู่นะครับ ได้สักมื้อหนึ่งนะครับ โอเค แจ่มเลย <sighs> ของกินลำอยู่ตี้คนมักนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับผม